สวัสดีครับ พบกับร้าน Mister Service นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมาให้ดูความแตกต่างของเลนส์ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ ว่าเลนส์แท้และเลนส์เทียมแตกต่างกันยังไง ซึ่งเครื่องนี้นะครับ ลูกค้าเคยไปเปลี่ยนจากที่อื่นมานะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนเลนส์นี้มา ดูความแตกต่างนะครับ ถ้าเรามองเผินๆอาจจะดูไม่แตกต่างนะครับ แต่ถ้ามองดีๆ หลายคนจะเห็นว่าเลนส์นี้นะครับ จะเข้มกว่านะครับ นี่เลนส์ที่เปลี่ยนมานะครับ จะดำเข้มเลยเห็นไหม ซึ่งอีกสองเลนนี้ยังเป็นเลนเดิมนะครับ สีดำจะเป็นสีดำออกเทาๆนะครับ จะไม่ดำสนิท เห็นไหมครับ ผมเอาเลนส์แท้ให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเลนส์แท้จากทางร้านนะครับ ผมวางเทียบไป มีรอยนิ้วมือหน่อยไม่ได้เช็ดนะครับ เห็นไหม พอเราเทียบกันแล้วเนี่ย สีจะเหมือนกันเลย อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูแล้วเดี๋ยวผมจะตัดภาพมาที่ตอนเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ให้ดูว่าความแตกต่างว่า พอเปลี่ยนแล้วเนี่ย มันจะเหมือนเดิมไหมนะครับ อันนี้ก็คือจะให้ดูนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะไปเปลี่ยนที่ไหนที่อื่นมาแล้วเจอเลนเลนเทียมนะครับ เห็นไหมครับ คือเลนเทียมเนี่ยบริเวณกระจกตรงนี้ครับ มันจะไม่ใส มันจะออกฟ้าๆเห็นไหม อ่า นี่ครับ เห็นไหมว่ามันจะเห็นชัดเลยว่าเลนที่ถูกเปลี่ยนมา พอเจอเงาเข้าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาเปลี่ยนเลนแท้ให้ดูครับ ก็หลังจากที่เราเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ มาดูกันครับว่าสีเหมือนกันไหม ดูนะครับ เห็นไหมครับ เงาที่เราเห็นตอนแรกจะหายไปนะครับ สีสามเลนก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ผมเอาเศษเลนเก่าให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะ อันนี้นี่แตกงัดแตก เห็นไหมครับ คนละสีกันเลย เห็นชัดไหม คือเลนเทียมอะสีดำมันจะแบบดูไม่มันวาวนะครับ ดูของแท้นะครับ นี่ดูไม่ออกเลยครับว่า
ใต้ตู้ครับ
เลนถูกเปลี่ยนมา ครับ อันนี้ให้สังเกตได้ตั้งแต่ iPhone สิบเอ็ด ขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่ามันมี สอง กล้อง สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด Pro Max สิบสอง mini สิบสอง สิบสอง Pro และ สิบสอง Pro Max นะครับ วิธีการสังเกตคืออย่างนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ